จอมดาบหิมะแดง ยอดภาพยนตร์จีนกำลังภายในเรื่องเยี่ยมของโกเล้ง
มหาวิทยาลัย ไม่ใช่สวงสวรรค์
ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างหนุ่มสาว ความสัมพันธ์เหล่านี้ล้วนแต่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง จอมดาบหิมะแดง ยอดภาพยนตร์จีนกำลังภายในเรื่องเยี่ยมของโกเล้ง ช่อง 3 ภูมิใจเสนอทุกคืนวันจันทร์ อังคาร พุธ เวลา 21:55 น.นำโดย อูไต้หยง จางเจ้าหุย เจิงหัวเชี่ยน และเสียหนิง จอมดาบหิมะแดง เริ่ม 4 มีนาคมนี้ โปรดคอยติดตามชม
นี่คือสถานีโทรทัศน์ที่แพร่ภาพกว้างไกลที่สุดในประเทศ 23 สถานีเครือข่าย ครอบคลุมเพื่อคุณทุกพื้นที่
คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3
มหาวิทยาลัย ไม่ใช่สวงสวรรค์ พวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่เทวดา เขาภาคเพียรเล่าเรียนวิชาและครูเรียกว่าเราปัญญาชน ลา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  ลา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  แท้จริงเขาใช่เลอเลิศ ประเสริฐในทุกแห่งหน จริงแท้ของเขาคือคนดีเลวปะปนทั่วไป เขาเรียนเขาเล่นเขาคิด ดวงจิตร้อนแรงอ่อนไหว ท้อทุกข์แย้มยิ้มยิ้มใจหัวเราะร้องไห้ในบางคราว มหาวิทยาลัย ไม่ใช่สวงสวรรค์ พวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่เทวดา เขาภาคเพียรเล่าเรียนวิชาและครูเรียกว่าเราปัญญาชน ลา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  ลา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  สัมผัสพวกเขาสักนิด ชีวิตนิสิตนักศึกษา บางเสี้ยวแห่งวันเวลา เขาเฮฮาน่ารักน่าชัง ลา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  ลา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  มหาวิทยาลัย ไม่ใช่สวงสวรรค์ พวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่เทวดา เขาภาคเพียรเล่าเรียนวิชาและถูกเรียกว่าเหล่าปัญญาชน ลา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  ลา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 
ใครๆก็ชอบ ใครๆก็ใช้
เพราะดีไซเนอร์ระดับโลกตกลงแล้ว
ที่ไหนเมื่อไรสื่อสารทันใจ
เลยมาแต่เช้าเลย
ใครๆก็ใช้ ใครๆก็เพจโฟ ทุกที่ทุกวัน
เรื่องโครงการนัดเซ็นสัญญาได้เลย
ฮัตชิสันเพจโฟ
เรื่องโครงการนัดเซ็นสัญญาได้เลย
สื่อสารฉับพลันฮัตชิสันเพจโฟน
เมื่อเกิดอาการท้องเสียหรือปวดท้องเนื่องจากอาหารและน้ำดื่มไม่สะอาด นึกถึง เซโรงัง เซโรงังยาประจำบ้านประจำครอบครัว
หอมจัง
นุ่มด้วยจ้ะ
พายีนชุบชีวิตชีวาให้ผ้าหน้าสัมผัส
ฮายีนปรับทุกผืนผ้าหอมนุ่มน่าสัมผัส